สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวนะครับ ออนิวนะครับ มา ใส่ท่อออกท้ายปลายไดนะครับ ยกเส้นนะครับ แต่ของลูกค้าใส่ท่อจากที่อื่นมาแล้วนะครับ ก็เลยมาจัดท่อของร้านUDท่อซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดู เป็นปลายตัวใหม่นะครับ ลูกค้าตัดต่อไปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อที่ 090 นะครับ 234 2622 นะครับ หรือว่าจะเป็น ทางสาขาลพบุรีนะครับ สระบุรีอยุธยานะครับ 8 ริ้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้าไปติดต่อในเพจได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น ช่องทาง YouTube นะครับ UD ท่อซิ่งนะครับ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าขอปลายโผล่แค่นิดเดียวนะครับ